ชาดก500 ชาติ ตินทุกกะชาดก ชาดกว่าด้วย เรื่องอุบายหนีตาย ในสมัยพุทธกาล องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร เผยแผ่ธรรมคำสอนให้แก่เหล่าพุทธสาวกได้ซึมซับในพระธรรมคำสอน ด้วยพระปัญญาบารมีของพระองค์ ได้ทำให้เหล่าภิกษุในพระเชตวัน ต่างรู้สึกเลื่อมใสและเคารพนับถือเป็นอย่างยิ่ง ด้วยพระปัญญาบารมีของพระองค์นี้เอง ที่ทำให้เหล่าภิกษุรู้สึกเลื่อมใส และนำมาเป็นหัวข้อในการสนทนากันในธรรมสภา พวกท่านเห็นด้วยกับเราหรือไม่ ว่าพระศาสดานั้นช่างเป็นผู้ที่มีพระปัญญาเฉียบแหลมน่าเลื่อมใสจริงๆ ใช่ นอกจากจะมีพระปัญญาที่เฉียบแหลมแล้ว พระศาสดายังมีคำสอนที่สั่งสอนผู้คนมากมายมานักต่อนัก จนแม้แต่โจรอย่างองคุลิมานก็ยังต้องกลับใจเลย คิดดูแล้วกัน เราเองก็ได้ยินเรื่องที่ท่านสั่งสอนพราหมณ์ กูตทันตะพราหมณ์ หรือแม้แต่เหล่ายักษ์ พวกอาสวยักษ์ รวมไปถึงท้าวสักกะเทวราช ก็ล้วนแต่เคยถูกพระศาสดาอบรมสั่งสอนมาแล้วทั้งสิ้น นั่นไงล่ะ พระศาสดาท่านทรงมีปัญญาเฉียบแหลมจริงๆ พระศาสดาเมื่อเห็นเหล่าภิกษุจับกลุ่มสนทนากันอยู่ในธรรมสภา จึงตรัสถามภิกษุเหล่านั้นว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอกำลังสนทนากันถึงเรื่องอะไรหรือ อ้อ พวกกระผมกำลังสนทนากันถึงเรื่ององค์พระศาสดานะขอรับ ใช่ขอรับ พวกเราก็รู้สึกเลื่อมใสและทึ่งในพระปัญญาของพระองค์ยิ่งนัก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่ในการนี้เท่านั้นหรอกนะ ที่เรามีปัญญาเฉียบแหลม แม้ในอดีตกาลสมัย เมื่อครั้งญาณของเรายังไม่แก่กล้า เราก็เป็นผู้มีปัญญาเฉียบแหลมเหมือนกัน เมื่อทราบดังนั้น เหล่าภิกษุได้กราบวิงวอนให้ทรงประกาศบุรพกิริยา ได้ทรงระลึกชาติด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณ นำชาดกเรื่อง ตินทุกกชาดก มาตรัสเล่าดังนี้ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าแห่งหนึ่งอันสมบูรณ์ในหิมวันตประเทศ พระโพธิสัตว์ได้กำเนิดอุบัติเป็นพญาวานร มีบริวารเป็นฝูงวานรมากมายถึง 80,000 ตัว ใกล้หิมวันตประเทศนั้นเอง มีหมู่บ้านชายแดนอยู่หมู่บ้านหนึ่ง หมู่บ้านนี้บางครั้งก็มีคนอาศัยอยู่ บางครั้งก็ไม่มี โดยในลานกลางหมู่บ้านนั้น มีต้นมะพร้าวอยู่ต้นหนึ่ง มีกิ่งก้านสมบูรณ์ มีผลอร่อย เหล่าฝูงลิงมักจะมากินผลมะพร้าวนั้นในยามที่ไม่มีคนอาศัยอยู่ในหมู่บ้าน เจี๊ยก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  มะพร้าวเนี่ยมันช่างอร่อยจนหยุดกินไม่ได้เลยจริงๆแหมแหมฮ่ำฮ่ำฮ่ำโอกาสทองตอนที่พวกมนุษย์ไม่อยู่นี่แหละพวกเราต้องหม่ำให้พุงกางไปเลย รีบๆกินกันเถอะเดี๋ยวพวกมนุษย์มาเราจะซวยกันซะก่อน ครั้นต่อมาเมื่อถึงคราวที่ต้นมะพร้าวออกผล หมู่บ้านนั้นก็กลับมีมนุษย์มาอาศัยอยู่อีกพวกมนุษย์ได้ทำการสร้างบ้านเรือนปลูกต้นอ้อขึ้นเป็นจำนวนมาก เหล่าฝูงลิงนั้นหลังจากไม่ได้กินผลมะพร้าวมาพักใหญ่ ก็บังเกิดความอยากขึ้น แต่ก็ไม่แน่ใจว่าหมู่บ้านนั้นมีมนุษย์กลับมาพักอาศัยอยู่หรือยัง แต่จะว่าไป นี่มันก็คงเป็นช่วงที่มะพร้าวออกผลดกแล้วนะ พูดแล้วก็ชักเปรี้ยวปากอยากจะกลับเข้าไปในหมู่บ้านเด็ดกินซะจริงๆซีซัวน่ะกลับเข้าไปเดี๋ยวก็เจอกับพวกมนุษย์ เรามีหวังซวยแน่ๆเอางี้ดีกว่าข้าว่าเราส่งสายสืบเข้าไปดูก่อนดีกว่าว่าตอนนี้ในหมู่บ้านนั้นน่ะมีคนอาศัยอยู่หรือเปล่า ดีเหมือนกัน เดี๋ยวข้าเข้าไปดูเอง ในฝูงเราน่ะข้าวิ่งเร็วที่สุด เอาตัวรอดได้อยู่แล้วพวกเราเฝ้าอยู่ที่นี่แล้วกัน งั้นฝากเจ้าด้วยละกัน เมื่อลิงตัวนั้นมาถึงหมู่บ้านก็พบว่าผลมะพร้าวออกผลเต็มต้นจริงๆดังที่พวกตนคาดการไว้แต่ปัญหาก็คือ หมู่บ้านร้างที่พวกตนเคยมาเด็ดกินอย่างสุขใจนั้นบัดนี้กลับมีมนุษย์มาอาศัยเต็มไปหมด โถ่เอ้ยบ้าที่สุด พวกมนุษย์มันดันกลับมาอาศัยกันตอนนี้ซะได้ เฮ้ย เดี๋ยวเผาไร่ที่ซะเลย เมื่อเจ้าลิงสายสืบกลับมายังฝูงก็รีบรายงานให้พรรคพวกวานรทราบโดยทันที เหล่าฝูงวานรได้ฟังดังนั้นก็เกิดความเสียดายที่ไม่ได้เข้าไปเด็ดกินผลลูกมะพร้าวได้ทั้งที่ลูกมะพร้าวกำลังออกผลเต็มต้น ปะโถเอ้ยเซ็งเป็ดจริงๆอย่างนี้เราจะทำยังไงกันดีล่ะเนี่ยถ้าปล่อยให้ลูกมะพร้าวเน่าคาต้นโดยไม่ทำอะไรก็ไม่ได้ไง ไม่สนละตายเป็นตายข้าว่าพวกเราแอบไปกินกันดีกว่า เฮ้ย เจ้าอย่าหุนหันพลันแล่นสิ เอางี้ดีกว่าเราไปปรึกษาท่านพญาวานรกันดีกว่าไหม ว่าควรจะทำยังไงกันดี พญาวานรนั้นเปี่ยมด้วยสติปัญญาเมื่อได้ฟังดังนั้นจึงค่อยๆคิดพิจารณาก่อนจะถามลิงสายสืบว่า ตอนที่เจ้าไปดูนั้น ที่หมู่บ้านนั้นมีคนอยู่หรือไม่ มีจ้ะท่านพญาวานร อย่างนั้นหรือ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ข้าว่าพวกเราอย่าเพิ่งไปกันเลย พวกมนุษย์นั้นน่ะ เจ้าเล่ห์เป็นอย่างมาก ขืนไปอย่างนี้จะเป็นอันตรายต่อพวกเราได้ เอาอย่างนี้ไหมท่านพญาวานร เราแอบไปกินตอนที่พวกมนุษย์หลับจะดีไหม ข้าก็เห็นเป็นเช่นนั้น คืนนี้ยามที่พวกมนุษย์หลับกันหมดแล้ว พวกเราค่อยถือโอกาสเข้าไปในหมู่บ้าน กินลูกมะพร้าวก็แล้วกัน เหล่าฝูงลิงตกลงทำตามที่พญาวานรแนะนำ พวกมันต่างพากันลงจากป่าหิมพานต์มาดักคอยอยู่บนแท่นหินใหญ่ ไม่ไกลจากหมู่บ้านเท่าใดนัก เพื่อเฝ้ารอคอยเวลาที่พวกมนุษย์จะหลับ พวกเรารออยู่ตรงนี้แหละ รอให้พวกมนุษย์หลับก่อนแล้วค่อยย่องลงไปเด็ดลูกมะพร้าวกินกัน โอ้ย หิวจนไส้จะขาดอยู่แล้ว เมื่อไหร่จะนอนนอนกันสักทีเนี่ย พวกมนุษย์เนี่ยนอนดึกกันจริงๆ ไม่กลัวตาโลกกันหรือไง หลังจากคอยจนตะวันลับฟ้า เมื่อมั่นใจว่าพวกมนุษย์ต่างพากันเข้านอนหมดแล้ว พญาวานรจึงอนุญาตให้ฝูงลิงกูกันไปเด็ดลูกมะพร้าวกินได้ ฝูงลิงพากันกินผลมะพร้าวอย่างอร็ดอร่อย เพื่อให้สมกับที่รอคอยมาทั้งวัน อร่อยจริงๆ อร่อยอย่างนี้ต้องห่อกลับไปกินที่ป่าซะหน่อย ฮ่ำฮ่ำไอ้เจ้านี่ ลิงหรือหมูเนี่ย ตะกะเหลือเกิน แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ขณะที่พวกฝูงลิงกำลังเด็ดกินลูกมะพร้าวกันอย่างอร็ดอร่อยนั้น ก็ได้มีมนุษย์คนหนึ่งออกจากบ้านมาหามุมเหมาะๆเพื่อจะถ่ายอุจจาระ โดยที่พวกฝูงลิงนั้นไม่ทันรู้เลยว่า มีมนุษย์คนหนึ่งเดินออกจากบ้านมาแล้ว เพราะมัวแต่กินลูกมะพร้าวจนไม่สนใจอะไร อุ้ยมาปวดอะไรตอนกลางดึกแบบนี้เนี่ย วันนี้เนี่ยยิ่งน่ากลัวๆผีอยู่ โอ้ย เอาวะ เอามันมุมนี้แหละ มุมสบายๆถ่ายสะดวก ทันใดนั้นเอง ชาวบ้านผู้นั้นก็เห็นฝูงลิงจำนวนมากกำลังเด็ดกินลูกมะพร้าวเต็มต้นไปหมด เฮ้ย นี่มันลิงนี่หว่า โห ลิงเป็นหมื่นๆตัวเลย นี่มันมาแอบปีนต้นมะพร้าวกินกันหรือนี่ น้อยแน่ บังอาจมาก พวกเราพวกเราตื่นเร็ว พวกเราพวกเราตื่นเร็ว มีลิงมาแอบขโมยกินลูกมะพร้าวเราแล้ว ตื่นเร็วๆ สวยละสิ มีคนมาเห็นแล้วแย่แน่ๆเลยพวกเรา ทำยังไงดีล่ะทีนี้ พวกเราไม่รอดแน่ๆเลย ฮัมฮัมอร่อยจริงๆเลย สุดยอดจริงๆเลยนะเจ้า กำลังจะตายอยู่แล้วยังจะกินได้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ย หลังจากนั้นไม่นาน พวกชาวบ้านที่ได้ยินเสียงก็รีบตื่นขึ้น ต่างหยิบฉวยอาวุธติดมือมาทั้งธนู ลูกศร ไม้ และก้อนหินต่างๆ แล้วแต่ใครหยิบฉวยอะไรได้ แล้วพากันยืนล้อมอยู่รอบๆต้นมะพร้าว หมายมั่นจะเล่นงานฝูงลิงที่บังอาจมาแอบกินลูกมะพร้าวยามดึก น้อย มากันยกฝูงเลยนะ ลงมาเดี๋ยวนี้นะเจ้าลิง พ่อจะจับเฉือนเลี้ยงตัวเลยเชียว ฮือ จะเฉือนได้ยังไง เจ้าถือก้อนหินมานะ ไม่ได้ถือมีด แล้วมันจะเฉือนได้ยังไง ข้าก็แค่พูดเปรียบเปยเฉยๆ เข้าใจไหมพูดเปรียบเปย เซ็งไปจริงๆเลย เหล่าฝูงลิงกว่า 80,000 ตัวในตอนนี้ ต่างก็อกสั่นขวัญแขวน ด้วยความกลัวตายจนลนลานทำอะไรไม่ถูก แย่แล้วแย่แล้วทำไงดีเนี่ยเราต้องตายกันแน่ๆเลย นั่นสินะ โธ่ไม่น่าเลยพวกเรา ไม่น่ากินกันเพลินเลย โธ่โธ่โธ่ พญาวานรเมื่อเห็นฝูงลิงอกสั่นขวัญแขวนเช่นนั้น ก็คิดหาวิธีปลอบประโลมฝูงลิง มิให้ตกอยู่ในอาการตกอกตกใจมากเกินไป ด้วยความกลัวว่าฝูงลิงจะหัวใจวายตายกันหมดเสียก่อน อย่าเพิ่งกลัวไปเลยพวกเรา พวกมนุษย์นั้นน่ะ มีอะไรให้ทำอีกเยอะแยะ ปล่อยให้เขายืนรอพวกเราอย่างนั้นไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่ลงไปสักอย่าง พวกเขาก็ขึ้นมาไม่ได้หรอก ตอนนี้เก็บผลไม้กินกันต่อไปเถอะ รอไปสักพัก เดี๋ยวพวกมนุษย์ก็ไปหาทำอย่างอื่นกันเองนั่นแหละ เมื่อเห็นว่าสภาพจิตใจของฝูงลิงดีขึ้น พญาวานรก็สั่งให้เหล่าฝูงลิง นับจำนวนลิงในฝูงว่ายังอยู่กันครบถ้วนหรือไม่ แต่เมื่อนับไปนับมา ปรากฏว่ามีลิงตัวหนึ่งหายไปจากฝูง เอ๊ะ นี่พวกเราหายไปตัวหนึ่งนี่นะ เจ้าเสนกะไง มันหายไปไหนเนี่ย ฮะ เจ้าเสนกะ หลานของท่านพญาวานรน่ะหรือที่หายไปเนี่ย หรือว่า หรือเสนกะจะเผลอถูกพวกมนุษย์จับตัวไป ฮ่ำฮ่ำฮ่ำอร่อยจริงๆ ห่วงไปกินไป ข้าละซึ้งจริงๆ แต่พญาวานรนั้นทราบดีว่าการที่เสนกะหายไปนั้นมิได้เกิดจากการที่เสนกะถูกจับตัวไป พญาวานรเชื่อว่าอีกไม่นานเสนกะจะต้องหาวิธีมาช่วยพวกตนจนได้ พวกเจ้าไม่ต้องกลัวไปหรอก การที่เสนกะไม่อยู่ ข้าเชื่อว่าไม่ได้มีความหมายว่าเขาจะถูกจับตัวไป พวกเรารอกันสักพัก ข้าว่าเสนกะต้องหาทางช่วยพวกเราได้แน่ จริงหรือท่านพญาวานร ข้ากลัวจะทำอะไรไม่ถูกแล้วเนี่ย ฮ่ำง่ำง่ำพูดไปอร่อยไป นี่กลัวแล้วหรือเนี่ย กินจนลูกพลับจะหมดต้นอยู่แล้วจ้า เสนกะ หลานของพญาวานรนั้น หาได้เดินทางมากับฝูงลิงเหล่านี้ไม่ แท้จริงแล้วเสนกะกำลังหลับอยู่ในขณะที่ฝูงลิงกำลังเดินทางมายังหมู่บ้าน เสนกะตื่นขึ้นมาก็ต้องแปลกใจ เมื่อไม่พบลิงตัวอื่นๆในป่าเลย อ้าว นี่ลิงตัวอื่นๆหายไปไหนกันหมดเนี่ย ทำไมป่าหิมพานต์วันนี้ถึงได้เงียบอย่างนี้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เสนกะพยายามมองหาเบาะแสเพื่อนลิงว่าหายไปไหน จนในที่สุดก็พบเห็นรอยเท้าฝูงลิงจำนวนมาก ทิ้งรอยเท้ามุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านร้าง เสนกะทราบโดยทันทีว่า ฝูงลิงต้องมุ่งหน้าไปกินลูกมะพร้าวเป็นแน่ ดูจากรอยเท้าแล้ว สงสัยพวกเราจะไปกินมะพร้าวที่ต้นมะพร้าวในหมู่บ้าน รีบตามไปแจมดีกว่า มัวแต่นอนเพลิน ป่านนี้หมดต้นหรือยังก็ไม่รู้ เสนกะเดินตามรอยเท้ามาเรื่อยๆ จนถึงหมู่บ้าน เมื่อเห็นชาวบ้านจำนวนมากถืออาวุธยืนเรียงรายล้อมรอบต้นมะพร้าว ก็รู้ได้ทันทีว่าต้องเกิดเหตุร้ายขึ้นกับฝูงลิงพวกของตนเป็นแน่ ไม่ได้การละ ขืนปล่อยไว้อย่างนี้ พวกเราต้องเสร็จพวกมนุษย์แน่ๆ อย่างนี้ต้องหาวิธีเบี่ยงเบนความสนใจพวกมนุษย์ เพื่อให้พวกเราบนต้นมะพร้าวหนีลงมาได้ เอางี้ดีกว่า เสนกะคว้าชุดเด็กแถวนั้นเอามาสวมใส่ แล้วปลอมเป็นเด็กชาวบ้าน เดินเข้าไปในเรือนหลังหนึ่ง ซึ่งมีหญิงแก่กำลังนั่งกรอด้ายอยู่ ยายครับ ยายครับ ข้างนอกมืดเป็นบ้าเลย ผมอยากไปเข้าส้วมนะครับ ผมขอยืมคบไฟของยายหน่อยได้ไหม
เอาสิไอ้หนู โน่นแน่หยิบไปได้เลย แล้วค่อยมาคืนยายตอนหลังก็ได้
เมื่อได้คบไฟมาแล้ว เสนกะก็รีบวิ่งไปบ้านที่อยู่ต้นลม แล้วก็นำคบไฟสุมบนหลังคาเผาบ้านหลังนั้น แรงลมพัดกระเพื่อม ส่งให้ไฟลุกโชน จนเผาบ้านลุกโชติช่วงอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านที่ยืนอยู่ล้อมรอบต้นมะพร้าวเห็นดังนั้น ก็รีบผละจากฝูงลิง รีบวิ่งมาช่วยดับไฟโดยทันที เฮ้ย เฮ้ย เร็วพวกเรา รีบๆมาช่วยกันดับไฟเร็ว ประเดี๋ยวจะลามเผาไหม้กันทั้งหมู่บ้านซะก่อน ช่างพวกลิงมันก่อน มา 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 มาช่วยกันดับไฟเร็ว เมื่อพวกมนุษย์วิ่งไปดับไฟกันหมด ฝูงลิงจึงรีบฉวยโอกาสนี้ หนีลงมาจากต้นมะพร้าว แต่ทุกตัวก็ไม่ลืมที่จะหยิบลูกมะพร้าวติดตัวมาด้วยตัวละหนึ่งลูก เพื่อมาฝากให้กับเสนกะที่มาช่วยเหลือพวกตนด้วย เร็วๆพวกเรา รีบหนีกันเร็ว ก่อนที่พวกมนุษย์จะดับไฟเสร็จ งานนี้ต้องขอบใจเสนกะจริงๆ อย่างนี้ต้องหยิบลูกมะพร้าวติดไม้ติดมือไปฝากซะหน่อย นี่นี่ กินให้หมดกันก่อนก็ได้แล้วค่อยพูด จริงๆเลยเจ้าเนี่ย กินจนพุงกางแล้วยังไม่หยุดกินอีก เฮ้อ พระศาสดาหลังจากนำพระธรรมเทศนาเรื่องนี้มาชี้แจงแล้วก็ทรงประชุมชาดกว่า เสนกะหลานพญาวานรในครั้งนั้น ได้เป็นมหานามศากยะในครั้งนี้ ฝูงลิงได้เป็นพุทธบริษัท ส่วนพญาวานรคือเราตถาคตในชาตินี้แล